ไปด้วยจะแก
เด็กคนนี้ชื่ออะไร
เจ้าชมพู
อ่าชมพู่
บู
อืม ชมพู่เป็นเด็กว่องไว ฉลาดสดใส ใครๆก็รัก พูดเก่งร่าเริงซุกซน ช่างคิดช่างค้นทุกคนรู้จัก สนใจใคร่รู้ทุกด้าน
อยากกันกระยานแบบนี้ตัวเล็ก
อ่า ชมพู่ปั่นจักรยานทักทายคุณลุงคุณป้าทุกคนเลย
ตั้งแต่ทุกคืน
ใช
เอาแม่มาช่วย
่ เอาแมวไปด้วย
เขาเขาไม่แมวเหรอ
ใช่
แมวได้ตัวนี้น่ารักมีอยากเลี้ยงอ่ะ
อยากเลี้ยงที่เชอร์โบมีโมโม่แล้วไง
แมวนิโม่มีไม่หายก็เลี้ยงแมว
อื
แต่แมวไม่หายนิโม่ไม่ได้หนูก็เลี้ยงแมวตัวนี้แหละ
ม อ่า เดี๋ยวถ้าแม่มีแมวแล้วเดี๋ยวให้ชมพูเลี้ยงนะ เดี๋ยวหาแมวให้ได้ก่อน
หนูหนูจะเอามาตัวน่ารักน่ารักน่ะ
เอาแมวดูน่ารักน่ารักเหรอ
เป็นตัวเล็กที่หนูชอบมากๆ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาแมวมาเลี้ยงกันนะ
หามาตัวน่ารักน่ารักเน่นเน่นชอบเล่นกับฉันชอบเล่นด้วย
น่ารัก อืม
ไม่หัวเราะด้วย
แมวหัวเราะด้วยเหรอ
ดูดิ
อ๋อ
ได้อย่างนี้ชอบแม่สีนี้
เนี่ย ถ้าแมวสีนี้เขาเรียกว่าแมวสามสี อันนี้มีสีขาว สีส้ม สีดำ อันนี้เป็นแมวสามสี
หนูชอบมาสามสีหนูอยากเอามาตัวเล็กน่ะมัน
อืม
แม่ตัวใหญ่กับลูกนำเขาขวบมาตักตองแม่มันแล้ว
เอาแม่อ่านนิทานต่อนะ สนใจใคร่รู้ทุกด้าน การ์ตูนนิทานโปรดปรานยิ่งนัก ชมพู่ดูหนังฟังเพลง มือถือเปิดเอง คิดเพลงหลายหลาก สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตทีวี อุปกรณ์เหล่านี้ชมพู่รู้จัก
ค่ะ
ใครเห็นเอ่ยปากชมเปาะ มีแววมั่นเหมาะ ช่างเก่ง
น่ารัก
วันเกิดครบรอบห้าปี ชมพู่โชคดีได้ของกล่องหนัก
กันเนอะ
การบ้านนิทานไม่สน
ไม่สน
ชมพู่ดื้อจนดู
จน แมวละครหน่อย
แมว แมวแอบดูชมพู่เป็นอะไร ทำไมโวยวายเสียงดังแบบนี้ ไม่กล้าเล่นด้วยแล้ว
แล้ว
อืม
เอ็กซ์เลนเจอร์แล้ว
พ่อแม่เห็นท่าไม่ดี คิดหาวิธีแก้